ก อ่า
บอกน้องสิ
อยู่พูดสิ
แนะนำสิ
อยู่พูดสิ
มีน้องบอกว่าอกหักมาหวังว่าวันนี้จะมีความรักดีๆแบบพี่บ้าง เราต้องขอบอกเป็นกำลังใจให้ในตอนนี้เลยนะคะว่า ทุกอย่างมันไม่ได้มีอะไรสวยงามไปทั้งหมดหรอกค่ะ แต่ถ้าเรารักกันอะ
อืม
มันก็ จะต้องมีการปรับตัวให้อภัยกัน พูดคุยกันอดทน
อืม
แล้วก็ ซื่อสัตย์ต่อกัน
อืม
มันมีปัจจัยอีกหลายอย่างมากๆ นอกจากความรักแล้วก็ความแบบลุ่มหลงแบบวัยรุ่น พอจุดหนึ่งมันก็จะผ่านไปเติบโตขึ้นเป็นอีกขั้นหนึ่งนู่นนี่นั่น มันก็ไม่ได้ง่ายหรอกนะคะ ก็ ต่อให้บางทีเราเจอคนที่ดีแล้ว แต่เขาก็อาจจะแบบไม่แมทกับเรานั่นนี่อะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องเศร้าไปนะคะ มันก็ชีวิตหนึ่งเราโฟกัสที่การทำงาน แล้วก็ครอบครัว ดูแลตัวเองให้ดี โอ้โห
ขอโทษขอโทษ
กำลังคุยกับน้องอยู่
ขอโทษ
ก็นั่นแหละค่ะ
ต่อเลย
ถ้าเราสามารถแบบ มีความสุขกับตัวเองได้จริง ๆ
อืม
แล้วสุดท้ายวันหนึ่งอ่ะ เราแบบเจอใครสักคนที่ดีอ่ะ เราก็จะ เหมือนแบบ มันก็จะง่ายกว่ากับความสัมพันธ์นะคะ คิดว่า
อืม
เพราะว่าถ้าเรายังขาด แล้วเราก็เรียกร้องจากเขาเกินไป หรือว่าบางทีแบบ เราอาจจะไม่รู้ตัวว่าแบบ
อืม
ตอนนี้เราพร้อมไหม มันมันก็จะทำให้แบบเสียโอกาสสำหรับที่แทนที่มันจะแบบอาจจะเป็นความรักดีๆก็ได้ มันก็หลายปัจจัยเนาะ
อืม
หรือบางทีเราเจอคนคนเดียวกันในคนละเวลา เขาก็อาจจะแบบเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งอะไรเงี้ย มันก็อยู่ที่จังหวะและเวลาในตอนนั้นด้วย
อืม
เพราะว่าหนูก็เคยคุยกันว่าถ้าเราเจอกันไวกว่านี้ หรือเจอตอนยูเด็กกว่านี้
อืม
เราก็คงไม่มีวันคบกันแน่ๆ
อืม
เพราะคนละโลกเลยแล้วยูก็ยังแบบคิดอีกแบบนึงอะไรเงี้ย
อืม
ก็นั่นแหละค่ะ ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ พี่ก๊อต เป็นกำลังใจให้น้องสิ
สู้ๆนะครับ
สู้อะไร
เอ้าน้องเขาอกหักไม่ใช่เหรอ
สู้อะไร เขาบอกอย่าบอกคนที่เศร้าว่าสู้ๆ
อ๋อให้พูดว่าอะไรนะ
ไม่รู้ เพราะว่า นั่นแหละ
ชากุหลาบมีมีรสชาติไหมครับมีรสชาติครับเป็นกลิ่นลิ้นจี่กุหลาบครับ